สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าครับ ไปโรงเรียนบ้านโนนไซฟอง โรงเรียนบ้านของลูกชาย เป็นบ้านเกิด แต่หมอลำโชคชัยก็เรียนอยู่หั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ก็เลยสิไปแจกขนมเด็กน้อย ย้อนหลัง เลี้ยงขนมวันเกิดของน้องแคนลูกชายกลางของหมอลำโชคชัยเนี่ยนะครับ ตอนช่วงวันเกิดของเพิ่นบ่ได้จัด เพราะว่าพากันเดินทางไปเที่ยว พอกลับมาจากเที่ยวแล้วโรงเรียนเปิดพอดีจังซี้นะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เอาขนมเอานมไปแจกเด็กน้อย บ่หลายคนเด้พี่น้องครับ ประมาณ 50 บ่เกิน 60 คน บรรยากาศพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ นี่แหละครับ โรงเรียนก็ได้ เข้าแถวร้องเพลงชาติ บรรยากาศเก่าๆ โรงเรียนนักเรียนก็น้อยๆ โรงเรียนน้อยๆ จังซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยมาแจกขนมเนื่องในงานวันเกิดของน้องแคนลูกชายกลางครับ เด็กน้อยก็พากันดีใจทั้งอนุบาลทั้งหยัง